เปิดอู่ซ่อมรถ พอ 4-5 โมงเย็นผมก็เปลี่ยนชุดคราบน้ำมันล้างคราบน้ำมัน นะครับแล้วก็แต่งชุดนักศึกษา นั่งรถเมล์สองแถวจากตัวอำเภอควนขนุนไปยังตัวเมืองพัทลุง17 กิโล ทุกวันเป็นเวลา3 ปี ผมเรียนนะครับ3 ปีผมได้จบวุฒิเทียบเท่าม.6 ตามที่ต้องการ เป็นช่างซ่อมรถแล้วก็ตอนเย็นก็ไปเรียนหนังสือจนจบ นี่คือความฝันของผมนะครับ ความฝันต่อมาเมื่อผมจบ ม.6 เทียบเท่าม.6 แล้วเนี่ย ความฝันคือผมอยากเรียนจบปริญญา เวลานั้นผมเป็นช่างซ่อมรถมา5 ปีแล้ว สามารถเปิดอู่ซ่อมรถได้ แต่ด้วยการจุดประกายของเพื่อนที่เป็นนักศึกษารามตอนนั้นนะครับที่ผมรับจ้างทำสวนยางให้พ่อเขา เขาบอกว่าขอให้ขึ้นมากรุงเทพ นะครับเขาชื่อพี่โนรัก ผมก็ตัดสินใจขึ้นมากรุงเทพด้วยเงินติดตัว 7,000 บาทนะครับ ผมเริ่มเรียน รามคำแหง เมื่ออายุย่าง 22 ปีแล้ว ตอนนี้หลายๆคนก็ยังเด็กๆนะครับบางคนก็อายุพอสมควร แต่ อายุ 22 ปีของผม มันเป็นเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าอะไรเพราะผมไม่มีเวลาเรียนก่อนหน้านั้นเพราะต้องทำงานนะครับ แล้วผมก็ใช้เวลาเรียนที่รามคำแหง3 ปีจบนะครับนี่คือแม่ของผมนะครับได้มายืนอยู่เคียงข้างผม นะครับ ในวันที่ผมรับปริญญาที่รามคำแหง ในรามคำแหงไม่ได้ให้เพียงแต่ปริญญากับผมให้ความรู้กับผม รามคำแหงยังให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตผมให้ที่อยู่ให้ที่พักพิงซึ่งผมจะพูดต่อไปนะครับ ความฝันต่อมาเมื่อผมจบ นิติศาสตร์แล้วนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าผมเก่งจริงผมไม่ได้เก่งอะไรนะ รามคำแหงให้โอกาสกับคนเรียนจบก่อน3 ปียังได้เลยทุกวันนี้องค์คณะผมนะครับชื่อท่านนวกิจ เป็นผู้สาได้ประมาณ 2-3 ปี น้องเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่เป็นครู อยากให้ลูกเรียนจุฬาธรรมศาสตร์ แต่บังเอิญหัวเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เขาบอก สอบเอนทรานไม่ติด ก็เอนตรงเข้าราม นะครับ มาเรียนรามคำแหงรู้ไหม2 ปีครึ่ง จบนิติศาสตร์ ไปเรียนเนติบัณฑิต1 ปีจบ แล้วก็เรียนจบปริญญาโทรามคำแหงด้วย รามคำแหงให้โอกาสคน แล้วเป็นผู้สาที่น่ารักมีอุดมการณ์นะครับอายุยังน้อยมีโอกาสถึงคิวประธานศาลฎีกาพอสอบได้ตั้งแต่อายุ25 20แล้วสอบติดทั้ง2สนามสอบอัยการก็ติดสอบผู้พิพากษาก็ติด นะครับอยู่ในท็อป 10 นะครับ บอกได้เลยว่ารามคำแหงตอนนี้ ยิ่งเปิด pre-degree นะผมเชื่อว่าต่อไปรามคำแหงเต็มไปทั่วบ้านทั่วเมืองแน่ นะครับ บุคลากร ที่ผมมาอบรมรุ่นนี้รุ่นผมมีอยู่69คน รามคำแหงไม่ต่ำกว่า 80% ที่จบ เป็นลูกศิษย์รามคำแหงที่เป็นผู้พิพากษาที่อบรมรุ่นนี้นะครับฉะนั้น ผมฝันอยากเรียนเนติบัณฑิตผมก็ได้ตามที่ผมต้องการนี่เป็นความสำเร็จแม่ผมก็ได้มายืนอยู่ข้างๆผมอีกครั้งหนึ่ง ทั้งที่แม่ไม่เคยรู้เลยว่าผมมาอยู่ที่ไหนเป็นยังไงแต่เมื่อความสำเร็จมาเยือนผมผม ต้องเอาแม่มาอยู่ข้างๆ การจบเนของผมไม่เพียงแต่แม่นะมียายอยู่ข้างๆด้วย ทุกคนดีใจในความสำเร็จของผม นะครับ1 ปีไม่ได้หมายผมเรียนเก่งนะ ผมกล้าพูดได้เลยนะแต่เป็นเพราะว่าช่วงที่ผมเรียนรามคำแหงนี้พูด กรณีที่คนเรียนนิติศาสตร์ คือช่วงที่ผมเรียนรามคำแหงเนี่ยผมตั้งใจเรียนนะครับผมตั้งใจเรียน ช่วงผมเข้าเรียน2 section ผมไปยืม คำบรรยายเมื่อก่อนเป็นตลับเทป ที่ห้องสมุด อาบน้ำซักผ้า เมื่อก่อนมันเป็นซาวเบลสามารถฟังได้เดินไปตึกนั้นตึกนี้ผมก็ใส่หูฟังตลอดเวลา นะครับเอาความรู้กรอกหูอยู่ตลอดเวลา นะครับไม่ได้เรียนเก่งอะไรแต่เป็นว่าผมพื้นฐานที่ตอนที่ผมเรียน นิติศาสตร์จากรามคำแหงเป็นพื้นฐานที่ดีบอกได้เลยว่าตอนที่ผมไปเรียนเนเนี่ย เทอมแรกเนี่ยผมกะว่าผมคงไม่ไปสอบเพราะผมอ่านเลคเชอร์15เล่ม16เล่มเนี่ยอ่านแค่ได้12เล่มเท่านั้น ตัดสินใจว่าจะไม่ไปสอบ แต่เพื่อน ที่รู้จักกันก็บอกไปอย่างน้อยได้ดูข้อสอบดูแนวข้อสอบผมมีความรู้สึกผมไม่แน่นแล้วผม ไม่อยากสอบและเรียนรามก็เหมือนกันผมลงไม่เยอะ นะครับแต่จริงๆเราควรจะลงให้เยอะเผื่อสอบซ่อมจะได้จบเร็วแต่ผมไม่มีเงินที่จะลงทะเบียนเรียนนะครับผมก็ลงน้อยๆเทอมหนึ่ง 400-500 นะครับตอนนั้นหน่วยกิตละ18 บาท แต่ตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมตั้งใจเรียนพยายามเลือกเรียน2 section นะครับถ้า section ไหน เข้าเรียนไม่ได้ผมก็ซื้อชีตคำบรรยายมาอ่านเพื่อให้ทันอาจารย์ที่สอน 3-4 ท่านที่สอนในวิชานั้นๆปรากฏว่าตอนที่ผมไปสอบในภาคแรกเนี่ย ผมใช้ความรู้ตอนสมัยเรียนรามทั้งหมดเลย เลคเชอร์ผมของเนผมอ่านไม่จบอะนะครับอ่านไม่จบแต่ความรู้ตอนเรียนรามเนี่ย ผมเตรียมตัวดี ผมก็เลยสามารถสอบผ่านภาคแรกได้ คะแนนก็ดีพอสมควร นะครับหลังจากนั้นพอเทอม2ผม speed เลย นะครับ speed ในการอ่านหนังสือพอรู้ว่าตัวเองสามารถจบเนใน1ปีได้แล้ว พอภาค2ผมก็อ่านเต็มที่นะครับสมัยผมสมัย44เมื่อปี 2535 มีคนจบ366คนผมได้ลำดับที่14นะครับ คือด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงๆตอนที่ผมเรียนเนกล้าพูดได้เลยนะ ว่าผมเนี่ยไม่มีเงินเรียนตอนจบ ปริญญาที่รามเนี่ยผมกลับบ้านไปบอกยาย บอกขอยายว่าผมขอเรียนเน1 ปีผมยังไม่ทำงาน เพราะอะไรเพราะผมมีความฝันอยากจะเรียนให้จบเนเพราะคนที่จบนิติศาสตร์ถ้าได้เนเนี่ยมันเป็นก้าวสำคัญที่จะไปสู่อัยการหรือผู้พิพากษาได้ นะครับ ก็ผมก็กลับบ้านไปกู้เงินมา กู้เงินเขา 25,000 กู้เงินลูกพี่ลูกน้องและก็มีคนให้ของขวัญที่ผมจบ รามในเวลา3 ปี 10,000 บาทผมกลับมากรุงเทพ ด้วยเงิน 35,000 บาท ใช้เงินจำนวนนี้ เรียน จนจบใน1 ปี ความฝันต่อมาแน่นอนคนที่จบนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตแล้ว ถ้าไม่ฝันอยากจะเป็นอัยการผู้พิพากษา ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปเรียนความฝันผมก็คืออยากจะเป็นผู้พิพากษา นะครับ อยากจะเป็นผู้พิพากษาเพราะผมมีความรู้สึกว่า อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เราสามารถ ทำความยุติธรรมให้กับคนในสังคมได้นะครับไม่ได้หมายอาชีพอื่นจะไม่ได้แต่อาชีพนี้เราสามารถทำได้เต็มที่นะครับงั้นความฝันผมคืออยากจะเป็นผู้พิพากษา ประการที่3หลังจากที่เราก้าวออกไปแล้วมีความฝันแล้วเราจะต้องตั้งเป้าหมายนะครับเราต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับ งั้นในแต่ละวันเนี่ยผมตั้งเป้าหมายทุกวันต้องให้ประสบความสำเร็จลงวิชาอะไรต้องเป้าหมายว่าคือผ่าน นะครับเราไม่มีเวลาจะมาเสียเวลากับการไปเล่นเที่ยวนะครับเราจะต้องเป้าหมายคือให้เรียนจบ โดยเฉพาะเราต้องสงสารคนที่ส่งเงินให้เราเรียนนะครับต้องตั้งเป้าหมายนะครับเป้าหมายมีอะไรบ้าง หลังจากเราตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้วเราต้องมีการวางแผนนะครับ เรียนรามจริงๆใครบอกว่ายากไม่ยากเลยเราต้องวางแผนดีๆนะครับวางแผนดีๆสำหรับผมนะครับผมวางแผน เอาแผนการเรียนแต่ละเทอมมาวางเลยแล้วผมจะพยายาม ไม่ให้สอบติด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 กันเพราะว่าเรียนกฎหมายมันไม่เหมือนเรียนคณะอื่นคณะอื่นเนี่ย อาจจะเป็นข้อสอบปรนัยซึ่งสามารถระบายพาโชคได้ใช่ไหมครับแต่กฎหมายถ้าคุณท่องตัวบทไม่ได้หมดสิทธิ์ อ่านตำราได้แต่ตัวบทไม่ได้หมดสิทธิ์เพราะตัวบทเป็นกุญแจสำคัญงั้น ถ้าวิชาที่ยากผมก็จะเว้นไว้สัก1วันหรือ2วันในการเรียนกฎหมายเพื่อจะใช้เวลาในการท่องตัวบท นะครับท่องตัวบทท่องและทำความเข้าใจนอกจากอ่านตำราแล้วถ้าวิชาที่ง่ายสอบติดกันได้นะครับแล้วก็เอาแต่ละวิชาเนี่ย ก็คือว่าเอาวิชาง่ายวิชาที่ง่ายวิชาเลือกมาคละกันไป อย่าเอาวิชายากทั้งเทอม ให้ง่ายกับยากมันคละกันไปเพื่อเราจะไม่ท้อถ้าเราลงยากหมดเราจะรู้สึกว่าสอบตกแล้ว มันจะทำให้เราท้อแต่ถ้าเราผ่านได้เป็นกำลังใจแต่ถ้าเราลงคละกันไปยากง่ายเราอ่านหนังสือได้ทั่วถึงจะทำให้เรามีโอกาสที่ดีนะครับการวางแผนที่ดีสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งสิ่งที่ต้องวางแผนสำหรับคนที่มาเป็นผู้พิพากษานะครับ ต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าคนจะเข้าสู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาตรวจประวัติอย่างละเอียดยิบ ส่งสันติบาลไปสืบตั้งแต่วันที่เราเริ่มสมัครสอบสอบได้แล้วยังต้องสืบอีกชั้นหนึ่งว่า เหมาะสมหรือไม่รุ่นผมสอบเข้ามาได้55คนผ่านข้อเขียน แต่พอจะสอบปากเปล่า สอบสัมภาษณ์ ตกไป1คน เพราะมีประวัติที่ไม่ดีฉะนั้นเรียนมาเป็นผู้พิพากษาต้องประวัติดีนะครับต้องประวัติที่ดีเรียนให้จบนิติศาสตร์ก็เรียนนิติศาสตร์เรียนเน นะครับแล้วก็ประกอบวิชาชีพแล้วก็เตรียมตัวสอบอันนี้สำหรับผมคือสนามใหญ่ ปัจจุบันนี้เรามี3สนามนะครับสนามใหญ่สนามเล็กสนามจิ๋วนะครับซึ่งผมไม่มีเวลาจะพูดในรายละเอียดแต่ว่า สำหรับคนสนามใหญ่ปัจจุบันนี้คู่แข่งเยอะมาก สมัยผมประมาณ 3,500 คนปัจจุบันนี้ 10,000 คน แล้วสอบได้14คนเพิ่งเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว สมัคร 10,000 คนมาสอบ 7,000 คนได้15คน สำหรับผู้พิพากษา แล้วรุ่นต่อมาเข้าใจว่าได้40กว่าคน ก็ต้องมารวมเป็น2รุ่นอบรมพร้อมกันนะครับก็เป็นอะไรในสายตาคนทุกวันนี้ในสนามใหญ่แบบผมรู้สึกว่ามันยากคนก็เลยมุ่งเป้าไปสนามเล็กคือต้องจบปริญญาโทด้วย ก็จะได้สอบสนามเล็กคู่แข่งประมาณ 2-3 พันคนนะครับเมื่อก่อนคู่แข่ง100-200 สนามเล็กปัจจุบันนี้เส้นทางคนมีเงินมีสตังค์ลงทุนจบนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตส่งลูกไปเรียนเมืองนอกปริญญาโทนิติศาสตร์2ใบกลับมาสนามจิ๋วข้อสอบง่ายกว่าดีกว่าแล้วโอกาสได้เกือบ1,000,000%นะครับเอาผ่านนะครับการวางแผนสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องลงมือทำอีกอย่างหนึ่งต้องลงมือทำ หลายคนตั้งเป้าหมายมีความฝันมีการวางแผนแต่ไม่ลงมือทำเลยนะครับ งั้นเป็นความฝันที่ลมๆแล้งๆถ้าเห็นชีวิตผมนะครับ ผมทุกก้าวย่างของผมเนี่ย ผมลงมือทำทุกอย่างเมื่อตั้งแผนไว้แล้วต้องทำให้สำเร็จเป็นช่างซ่อมรถก็ต้องไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จ ถึงขั้นให้รู้จริงๆว่าอาชีพซ่อมรถมันทำอย่างไรบ้างนะครับต้องลงมือทำผมอยากให้เห็นว่าการสู้ชีวิตของผมเป็นยังไงบ้าง แน่นอนไม่มีความสำเร็จใดๆที่ปราศจากความพยายามและอดทนนะครับผมอยากจะให้ดูถึงความอดทนของผมนะครับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ผมต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ปีแรก เมื่อกี้ผมเล่าว่าผมมีเงินติดตัวมา 7,000 บาท ปีแรกผมมาเป็นพ่อค้าน้ำเต้าหู้อยู่หน้ารามอยู่ซอยรามคำแหง 53/1 หน้าธนาคารทหารไทยติดกับปั๊มเชล นะครับ นี่คือเงิน 7,000 ผมเอามาลงทุนทำน้ำเต้าหู้ซื้อรถเข็นซื้อเตาแก๊สซื้อหม้อซื้ออุปกรณ์ที่มาทำน้ำเต้าหู้เป็นพ่อค้าน้ำเต้าหู้จากเด็กซ่อมรถผันตัวเองมาเป็น พ่อค้าน้ำเต้าหู้ที่หน้าราม นะครับ เป็นอาชีพที่ไม่เคยทำ แต่ว่ามีเพื่อนบอกว่าอาชีพนี้แหละเงิน 7,000 ทำให้เราอยู่เรียนรามได้ ปีแรกผมไม่ได้ไปเรียน ไม่มีโอกาสมานั่งฟังเลคเชอร์ที่ราม2เลยนะครับ ปีหนึ่งผมต้องตื่นเช้าผมต้องไปตลาดบางกะปิซื้อของแล้วตอนเย็นผม ต้องไปโม่ถั่วเหลืองนะครับแล้วก็บ่ายสามเริ่มคั้นแล้ว แล้วก็ประมาณ 5-6 โมงเย็นก็ต้มเสร็จก็เข็นรถเข็นจากซอยราม61ย้อนสอนมาที่ หน้าธนาคารทหารไทย1 ปีแรก ผมอยู่ได้ โดยที่ไม่มีใครส่งให้เรียน ค่าเช่าบ้านก็ถูกๆแชร์กันอยู่กันหลายๆคนบนบ้านที่ตั้งอยู่บนน้ำคลำปัจจุบันนี้เป็นตึกหมดแล้ว นะครับ นี่คือปีแรก ผมต้องลำบากมาก ลำบากมาก นะครับบางครั้งต้องร้องไห้คนเดียวด้วยชีวิตที่ลำบากแต่ปีแรกผมก็เก็บไปได้เกือบ60หน่วย นะครับ ขนาดไม่ได้ไปเรียนนะครับ ด้วยความตั้งใจว่างเมื่อไหร่ผมก็อ่านหนังสืออ่านนะครับไปปีที่2ครับ ผมอยากบอกผมไม่อยาก เกือบจะไม่อยากจะเปิดเผยสิ่งนี้แต่ผมจำเป็นต้องเปิดเผยเพราะว่าที่ผมพูดบอกว่ารามคำแหงไม่เพียงแต่ให้ผมได้มีความรู้ นี่คือ อาคารหลังหนึ่งของมหาวิทยาลัยรามคำแหงปัจจุบันไม่มีแล้วเป็นหลังคาส้วม อยู่ระหว่างตึก KLB กับปัจจุบันน่าจะเป็นอาคารของคอมพิวเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อยู่ข้างโรงอาหารใหญ่ ซุ้มผมอยู่ติดกับห้องน้ำห้องนี้คือชื่อกลุ่มรามบูชาธรรม นะครับเป็นกลุ่มที่นักศึกษาปฏิบัติธรรมทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ศาสนา นะครับ แล้วผมได้รับคัดเลือกให้เป็นกรรมการฝ่ายพัสดุ เริ่มต้น ผมก็นอนที่ในซุ้มนะครับเพราะว่าปีที่2นี่ผมเลิกขายน้ำเต้าหู้ ผมก็เก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งตอนที่ผมเป็นพ่อค้าน้ำเต้าหู้พยายามเก็บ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 เงินไว้หลังจากที่เหลือจ่าย ก็เก็บแล้วผมก็พอปี2ข้อสอบเริ่มเขียนทุกวิชาเขียนหมดเลย ผมก็เริ่มรู้ว่าถ้าผมยังขายน้ำอู้เนี่ยโอกาสผมจบ อาจจะมีน้อย ผมก็เลยตัดสินใจ การเป็นกรรมการพัสดุก็เอื้ออำนวยให้ผมมีโอกาสได้นอนที่ซุ้มได้เพื่อเฝ้าของ เริ่มต้นผมนอนในซุ้มนะครับ นอนกลางมุ้งนอนในซุ้มเป็นโต๊ะยาวๆแบบนี้ครับ แต่นอนไปนอนมาคืนหนึ่ง มี คนเข้ามานอนด้วยในซุ้ม แต่ไม่ใช่ผู้หญิง นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายด้วย นะครับคืนนั้นผมจำไม่ลืมนะฮะผมนุ่งกางเกงวอร์ม FBT เนี่ย สักตี 3ได้ผมนอนดึกมาก อ่านหนังสือดึกใต้ตึก แล้วก็ อยู่ๆก็มันเหมือนมีอะไรสอดเข้ามาในเป้ากางเกงวอร์มฮะ ผมคิดว่าตอนนั้นเป็นตะขาบ นึกว่ามีอะไรเข้ามาในเป้ากางเกง แล้วก็พอลืมตาดูเห็นร่างดำๆนั่งเพราะมันแบบสลัวสลัวครับสะพายกระเป๋ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ผมคิดว่าเป็นผีตอนแรกนะครับก็ดีดตัวลุกขึ้นนั่งทันที ร่างนั้นก็เริ่มมาบีบนวดผมนะครับเป็นเสียงไม่ใช่ผู้ชายและก็ไม่ใช่ผู้หญิงด้วย นะครับ ผมก็รู้แล้วนี่ไม่ธรรมดาแล้ว นะครับ ตั้งแต่บัดนั้นผมก็คิดว่ามันคงไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเกือบเสียตัวกับตุ๊ดไปตอนที่เรียนราม นะครับ ก็ ตัดสินใจว่าเราต้องหาวิธีการ ทำยังไงที่เราจะให้รอดจากตุ๊ดให้ได้ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการของผมนะครับผมก็หาไม้ที่ในรามนะครับเท่าที่จะมีมาทำเป็นโครงหลังคาเหมือนผู้อพยพนะฮะ นี่หลังคาส้วมจริงๆนะครับผมก็ทำขึ้นมา ทำโครงขึ้นมานะครับทำโครงขึ้นมาแล้วก็ไปซื้อหญ้าแฝกมามุงลงทุน500 บาทนะครับมุง แล้วก็เอาไม้อัดมาปิด ทุกวันผมต้องตื่นแต่เช้ามืดอาบน้ำในห้องน้ำห้องนี้ นะครับรีบลงมาก่อนที่นักศึกษาจะมา ปีนขึ้นลงมานะครับอาบน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันใช้ไม่ได้แล้วเวลานั้นนะครับแล้วก็ลงมาอาบน้ำแล้วก็ปีนขึ้นไปแต่งตัวเสื้อผ้าก็แขวนไว้กับโครงไม้นะครับ นอน นะครับเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับ นี่คือชีวิตผมชีวิตจริงของผมแล้วผมพูดไม่อายว่า หลังคาส้วมแห่งนี้ ทำให้ผม ได้อยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครส่งให้เรียนจนกระทั่งผมจบเนติบัณฑิต นะครับ ผมก็ได้แค่ระลึกถึงเท่านั้นนะครับและผมคิดว่าปัจจุบันรามคำแหงเราเจริญก้าวหน้าไปมากคงไม่มีนักศึกษาคนไหนจะไปนอนในสภาพแบบนี้แล้วนะครับ นี่คือชีวิตของผมผมอยากสะท้อนให้เห็นว่าผมสู้ผมอดทนสักแค่ไหนกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับสุดท้าย คนที่จะประสบความสำเร็จ ก้าวออกมาด้วยความฝันมีเป้าหมายวางแผนลงมือทำ แน่นอนเส้นทางชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ไม่ว่าใครก็ตามถ้าเราไปอ่านหนังสือชีวิตอัตชีวประวัติของแต่ละคน กว่าจะมาถึงจุดเป้าหมายของความสำเร็จวันนี้น้องอาจจะเห็นผมใส่สูทผูกเนคไทดูเรียบร้อย นะครับ แต่เบื้องหลังของผมก็คือ เป็นเด็กซ่อมรถที่เมื่อก่อนใส่ ใส่ชุดที่เปื้อนไปด้วยคราบน้ำมัน นะครับฉะนั้น ผมมุ่งมั่นทุกขั้นตอนการเรียนรามก็มีสอบได้เป็นเรื่องเขาบอกว่าเรียนรามสอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกได้เป็นเรื่องธรรมดาสอบตกเป็นเรื่องธรรมดาให้มองเป็นเรื่องธรรมดารามให้โอกาสทุกคนนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าใครมุ่งมั่นมาเรียนรามนะตั้งใจเรียนตั้งแต่วินาทีแรก แล้วขอให้มีเป้าหมายให้สูงไว้ก่อนคือให้ได้เกียรตินิยม น้องต้องอย่าลืมว่าต่อไปนะครับการสมัครงานคนเริ่มเยอะขึ้นบัณฑิตทุกวันนี้เยอะมากจบออกไปเนี่ย เราต้องมีโปรไฟล์ที่ใครๆอยากจะได้เราไปทำงาน ตั้งเป้าให้สูงไว้ก่อนให้จบเกียรตินิยม นะครับให้จบเกียรตินิยมถ้ามันไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ผมตอนนั้นผมไม่ได้ว่างเกียรตินิยมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาไปนั่งเรียนไม่เวลาจริงแต่ผมก็ พอเอาตัวรอดได้นะครับพอตัวรอดได้แต่ผมอยากให้น้องตั้งเป้าตั้งแต่วันนี้ว่าเรียนให้ได้สูงที่สุดนะครับมีหลายคนนะครับเพื่อนผมเป็นอัยการจบพร้อมกันชื่อน้องใหม่นะครับเป็นผู้ชายเป็นคนจังหวัดตรัง เรียนรามคำแหง2 ปีครึ่งได้เกียรตินิยม อันดับ2ปัจจุบันเป็นอัยการอยู่ที่ทางภาคใต้ นะครับ ก็มีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จจบเกียรตินิยมแค่2 ปีครึ่งเท่านั้น แม้แต่พรีดีกรีนะครับที่เชียงใหม่เราตอบปัญหา ทางกฎหมาย วันรพีเนี่ย น้องคนหนึ่งเรียนพรีดีกรี นะครับเรียนมัธยมเรียนพรีดีกรีได้เกียรตินิยม มาเป็น นักศึกษาที่มาตอบปัญหากฎหมายที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่เราจัด แปลกมาก คนเด็กสมัยนี้เก่งมากผมจึงบอกว่า รามคำแหงให้โอกาสคนเดินมาอย่างถูกทางเด็กมีศักยภาพหลายคนมีศักยภาพลูกผมอยู่ม.5 เวลานี้ก็เรียน Pre-degree นะครับเรียน Pre-degree รามนะครับ คืออย่ากลัวความล้มเหลวนะครับอย่ากลัวความล้มเหลวงั้นทุกคนมีโอกาส งั้นความล้มเหลวเจอทุกคนแต่ว่าเราอย่าท้อนะครับผมอยากให้เห็นเส้นทางของผมว่า นะครับ อยากผมไปพูดเวทีไหนกับต้นกล้าตุลาการก็ดีนะบรรยายนักศึกษานักเรียนที่ไหนก็ตามผมอยากให้เห็นว่าการศึกษาคือการลงทุนผมพูดกับลูกทุกวันที่ไปส่งที่โรงเรียนนะครับผมบอกลูกว่าการศึกษาคือการลงทุน นะครับเหมือนเราลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยเรารอวันประสบความสำเร็จเหมือนผม ยกตัวอย่างผมลงทุนเรียน ผมไม่พูดถึงป.1 ถึงป.6 เพราะนั้นรัฐบาลบังคับเราเรียนแต่ม.1 ถึงม.6 ปริญญาและก็เนติบัณฑิตไม่มีใครมาบังคับให้ผมเรียนแต่ผมต้องลงทุนเองนะครับม.1 ถึงม.3 ใช้เวลาปีครึ่งม.4 ถึงม.6 3 ปี นิติศาสตร์บัณฑิต3 ปีเนติบัณฑิต1 ปีรวมระยะเวลาที่ผมลงทุนเรียน8 ปีครึ่ง อันนี้พูดถึงการลงทุนนะครับ8 ปีครึ่ง แต่เวลาที่เราได้เก็บเกี่ยว ใช่ไหมครับถ้าเรานึกถึงคนทำนาผมมาจากอาชีพทำนา กว่าที่เขาจะได้เก็บเกี่ยว ในวันเก็บเกี่ยวเขาต้องไถต้องหว่านต้องดำต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง ดังนั้นคือการลงทุนชาวนาเขามีความสุขมากเมื่อเขาได้เก็บเกี่ยวการเรียนก็เช่นเดียวกันเราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อเราต้องลงทุนเรียนก่อนผมใช้เวลาเรียน8 ปีครึ่ง แต่ผม เชื่อว่าชีวิตนี้ผมจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ผมได้ลงทุนลงแรงมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า40 ปีเพราะว่าผู้พิพากษาตุลาการปลดเกษียณที่70 ปีผมเริ่มต้นอาชีพผู้พิพากษาอยู่ที่อายุ30 ปี งั้นผมมีเวลาเก็บเกี่ยวของผม40 ปีการเก็บเกี่ยวของผมไม่ได้มีแต่เพียงผมคนเดียวทำให้แม่ผมมีความสุขทำให้ครอบครัวผมไม่เดือดร้อน ชีวิตอนาคตของผมก็ดีขึ้นในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่สำคัญที่สุดที่ผมชื่นใจอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือ เราจะทำให้แม่ของเรามีความสุข แม่ผมตอนนี้อายุ82ย่าง82แล้วเนาะ อันนี้ถ่ายที่สนามบินที่เชียงใหม่แม่ไปอยู่กับผมที่เชียงใหม่ แล้วผมก็ไปส่งแม่ ตอนกลับบ้านพอดีผมมาอบรมผู้สาวหัวหน้าศาลผมก็เลยไปส่งแม่แม่มีความสุขมากนะครับเป็นคนใบ้ ยิ้มตลอดเวลามีความภาคภูมิใจไม่รู้หรอกลูกเป็นอะไรนะแต่แม่พูดคำเดียวว่าแม่ทำท่าเป็นคนใบ้แบบนี้ แล้วก็มีแบบนี้ ท่านี้ก็คือเป็นข้าราชการมีบั้งมีหมวก เป็นความภาคภูมิใจของคนที่เป็นแม่ ใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้ ไม่เพียงแต่ภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยที่จะภาคภูมิใจกับน้องๆในวันข้างหน้า คนที่ภาคภูมิใจ